คนเกิดปีนักษัตริย์ขาลปีเสือ พลังธาตุไม้ เดือนมกราคม 2569 เป็นเดือนฉลู พลังดินธาตุดิน พลังธาตุของเดือนเป็นโชคลาภให้กับคนปีขาล ส่งผลให้เดือนนี้ คนปีขาลจะหยิบจะจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง มีความโชคดีในด้านการงานและการเงิน มีบารมีเพิ่มขึ้น มีผู้ให้การช่วยเหลือและส่งเสริม โดยเฉพาะคนปีขาลที่เกิดปีพ.ศ. 2541 พ.ศ. 2529 และพ.ศ. 2517 งานที่ทำราบรื่น มีงานพิเศษ มีรายได้เสริม มีผู้ให้การช่วยเหลือสนับสนุน ได้รับโอกาสทำงานสำคัญ ผลงานโดดเด่น ได้รับผลตอบแทนจากการลงทุน มี connection ใหม่ๆ เป็นเดือนที่มีความโชคดีทั้งทางด้านการงานและการเงิน ในลักษณะยิ่งทำยิ่งได้ คนปีขาลที่เกิดปีพ.ศ. 2505 เป็นช่วงที่มีโชคลาภได้จากลาภลอยลาภเสี่ยง หรือลูกหนี้เก่านำเงินมาคืนให้ ส่วนคนปีขาลในรอบอื่นๆในเดือนนี้ พื้นดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ทั้งทางด้านการงาน การเงิน และการศึกษาเล่าเรียน มีโอกาสได้เพิ่มเงินเดือน หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ด้านการงานราบรื่นคล่องตัวดี มีงานพิเศษ มีรายได้เสริม หากค้าขายยอดขายเพิ่มขึ้น ควรดูแลและบริการลูกค้าให้ดี ด้านการเงินคล่องตัว มีรายได้เสริมมากขึ้น มีโชคมีลาภ ด้านความรักเข้าอกเข้าใจกันดี ด้านสุขภาพในเดือนนี้ไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำให้คนปีขาลสวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุไม้ เพื่อช่วยเสริมพลังธาตุประจำตัว จะทำให้มีโอกาสที่ดี การเงินมีโชคลาภและมีผู้ช่วยเหลือมากขึ้น